สวัสดีครับมาติดตามความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศกันกับผมจิรติขันติพโลนะครับล่าสุดเช้าวันนี้หุ้นไทยปรับตัวลงมาหลุด 1,300 จุดไปในบางช่วงบางตอนนะครับได้รับแรงกดดันสำคัญมาจากทั้งปัจจัยเรื่องของความกังวลการแพร่ระบาดโควิด -19 แล้วก็มีปัจจัยในต่างประเทศที่เข้ามากดดันด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนกับปัจจัยในต่างประเทศครับเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นของสหรัฐปรับตัวลงมานะครับโดยดัชนีดาวโจนส์ติดลบไปหลังจากที่มีการรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่บอกว่ากรรมการของธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมีความกังวลว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จะทำให้เศรษฐกิจเผชิญกับความเสี่ยงสูงพร้อมกับเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการออกมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจในรอบใหม่ขณะที่ทำเนียบขาวแล้วก็สภาคองเกรสนะครับยังไม่สามารถตกลงกันได้เกี่ยวกับการออกมาตรการดังกล่าวจนถึงขณะนี้ครับ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงไปนะครับ 85 จุดมาอยู่ที่ 27,692 จุดนะครับแล้วก็รายงานของธนาคารกลางสหรัฐยังระบุด้วยนะครับว่าแนวโน้มเศรษฐกิจกำลังเผชิญกับความเสี่ยงมากมายซึ่งก็รวมไปถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการแพร่ระบาดในระลอกใหม่ของโควิด -19 นะครับแล้วก็สถานการณ์นี้จะส่งผลให้เศรษฐกิจทรุดตัวลงอีกจึงอาจจะนำไปสู่เศรษฐกิจที่เผชิญกับภาวะชะงักงันได้ครับ ขณะที่นักทุนในประเทศก็จับตากับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐหลังจากที่มีการปรับครม.ใหม่นะครับทั้งเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็รวมไปถึงกระตุ้นการจ้างงานด้วยครับ ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับหรือว่าสบส.ครับเห็นชอบให้แนวทางดูแลและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด -19 จำนวน 4 มาตรการได้แก่มาตรการสนับสนุนด้านการท่องเที่ยวโดยจะมีการขยายสิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับได้แก่ขยายสิทธิ์จากคนละ 5 คืนเป็น 10 คืนนะครับแล้วก็ขยายการสนับสนุนตั๋วเครื่องบินจากราคา 1,000 บาทก็ให้เพิ่มเป็น 2,000 บาทต่อคนเลยนะครับ โดยที่ผ่านมาครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันมีการใช้สิทธิ์แค่ประมาณ 550,000 คืนเท่านั้นที่ก็ถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายพอสมควรเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยกำหนดไว้สูงถึง 5 ล้านคืนเลยทีเดียว โดยมาตรการสนับสนุน SME นะครับที่กระทรวงการคลังดำเนินการไปแล้วรวมไปถึงมาตรการส่งเสริมการจ้างงานนะครับเบื้องต้นก็คาดว่าจะจัดหาตำแหน่งงานรองรับได้ประมาณ 1 ล้านตำแหน่งแล้วก็จะมีการใช้งบฟื้นฟู 4 แสนล้านบาทนะครับแล้วก็รวมไปถึงสนับสนุนการจ้างงานในภาคเอกชนโดยทั้งสองเรื่องนี้ครับจะนำเสนอรายละเอียดในที่ประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระยองในช่วงสัปดาห์หน้าครับ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะครับประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่เปิดให้บริการ 5G อย่างเป็นทางการครับ คุณรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าประเทศไทยครับเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ให้บริการ 5G ในเชิงพาณิชย์โดยรัฐบาลยังเห็นชอบมาตรการการส่งเสริมการลงทุน 5G นะครับสร้างแรงจูงใจดึงดูดนักลงทุนให้เกิดการลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีในรูปแบบใหม่รวมทั้งโครงการโครงสร้างพื้นฐานของอุตสาหกรรม 5G โดยการใช้ 5G นะครับจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งอนาคตแล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากบริษัทต่างชาติด้วยเพื่อที่จะนำไปสู่นะครับเมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครปริมณฑลเชียงใหม่นครราชสีมาขอนแก่นสงขลาแล้วก็ภูเก็ตด้วยรวมทั้งท่าอากาศยานที่สำคัญที่จะได้สัมผัสนะครับเจอกับ 5G อย่างแน่นอนครับ ทั้งนี้นะครับการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี 5G ของประเทศไทยในระยะปี 66 ถึง 70 เนี่ยก็ต้องเป้าไว้ว่าจะมีโครงข่าย 5G ครอบคลุมถึง 98% ของประชากรภายในปี 70 แล้วก็เพิ่มเศรษฐกิจนะครับมีมูลค่าจากการใช้ 5G เป็นสัดส่วน 6.6% ของ GDP แล้วก็ผู้ประกอบการ SME นะครับจะมีการใช้เทคโนโลยี 5G ไม่ต่ำกว่า 7,000 ราย แล้วก็ผู้เรียนนะครับในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสามารถเข้าถึงบริการเทคโนโลยีด้านการศึกษาด้วยนะครับโดยการประยุกต์ใช้ 5G ไม่ต่ำกว่า 700,000 รายเลยทีเดียวครับ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อในช่วงของนิวข่าวเที่ยงครับ